ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับแซมแบงค์แมนฟรีบอกว่าเงินในบัญชีนะครับเหลือแค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นนะครับดาวโจนส์บวกขึ้นมา 700 จุดนะเมื่อคืนนี้หลังจากที่การประชุมเฟดนะครับท่าทีน่าจะมีการชะลอในการปรับขึ้นดอกนะครับในฝั่งบิตคอยน์เนี่ยปิดภาพมันไปละเทคนิคบอกอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูนะครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย OKX นะครับ OKX เนี่ยเป็น Cryptocurrency Exchange นะครับที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลกเลยนะครับแล้วก็มีvolume การเทรดในตลาดฟิวเจอร์นะครับที่เยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันในการเทรดการลงทุนอื่นๆให้เราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตลาด spot นะครับทางฝั่ง NFT นะครับหรือว่า OKX Earn นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับจะได้กำลังใจให้กับทีมงานของเราแล้วตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับนอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่มไลน์เป็นแชทนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Discord นะที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับแล้วก็การวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับรวมถึงการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนที่สนใจก็คลิกลิงก์จอยเข้าไปพูดคุยกันได้เลยครับ แล้วก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับในภาพมันให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงเนาะเพราะว่าในแต่ละทรัพย์สินนะครับตอนนี้ภาพมันปิดกันหมดละและ Bitcoin เนี่ยก็เพิ่งปิดประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาหมาดๆเลยนะครับในภาพมันเป็นไงกันบ้างก็มีเพื่อนๆสอบถามกันมาใน Line Open Chat ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้มันมีสัญญาณ Divergence ก่อนหน้านี้นะครับตอนช่วงปลายปีนะ2021นะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีการ drop ลงมานะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงในการกลับตัวขึ้นใช่ไหมตอนนี้ ล่าสุดเลยนะครับถ้าเราดู RSI เนาะจะไปปิดที่ 40.77 นะครับแต่ถ้าเกิดดู RSI ก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่มัน drop ลงมาแรงๆเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 41.72 นะครับดังนั้นเนี่ยการไหลลงมาทำ new low ต่อเนี่ยมันบ่งบอกถึงสัญญาณการปรับตัวลงต่อนะครับในภาพมันนะคราวนี้มันยังไม่ค่อยสวยเราก็เลยขยับไปดูในภาพ week กันหน่อยว่าภาพ week เป็นไงกันบ้าง ภาพ week เนี่ยดูเหมือนจะมีสัญญาณการดีดตัวกลับนิดหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้บ่งบอกถึงการจะปรับตัวขึ้นมาแรงๆนะเพราะว่ายังไม่เคยเบรกขึ้นมายืนนะตัวแนวต้านต่างๆนะครับที่มัน dip ลงมานะครับแล้วก็ตอนช่วงที่เกิดปัญหาตัว FTX เนี่ยภาพ week ก็ dip ลงมาค่อนข้างแรงดังนั้นเนี่ยการจะขึ้นไปฉีกเหนือตรงนี้ก็มีโอกาสที่ค่อนข้างยังน้อยอยู่นะครับในภาพ day ตอนนี้เป็นไงบ้างภาพ day ดูซิภาพ day เป็นไงภาพ day เนี่ยมีการปิดขึ้นไป test นะ EMA 26 นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ต้องรอดูอีกประมาณ 2-3 วันนะว่าจะมีการ sideway ออกข้างหรือเปล่าแล้วก็ดีดตัวขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็จะมีสัญญาณการปรับตัวขึ้นได้อีกแต่ตอนนี้ในภาพมันยังไม่ดีภาพ week ยังไม่ค่อยดีนะครับไปดูในภาพ1ชั่วโมงนิดนึงลึกๆนิดนึงเพราะว่าเรามีการวิเคราะห์ตัว Elliott ไว้ ตอนนี้ Elliott เนี่ยก็วิ่งขึ้นมานะแถวๆโซนด้านบนละด้านบนที่เรามองว่าขาตรงนี้น่าจะเป็นขาที่ขึ้นมาสุดๆละผมอาจจะต้องขยับมาตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็อยู่ใกล้ๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัว ลักษณะของขนาดขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างสัมพันธ์กันนะครับกับตัว wave ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมา 1 2 4ขึ้นมา3 sideway นะออกข้าง นะครับที่เราไลฟ์เมื่อวานเนี่ยเราบอกว่าแถวเนี้ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อหลังจากนั้นนะครับก็เบรกขึ้นมาละในกล่องสีแดงตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดมีสัญญาณการดีดตัวกลับนะครับให้เราเห็นหรือว่ากลับตัวเนี่ย ก็น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการที่จะแบบtake profit หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับคราวนี้ในฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยเมื่อวานฉีกขึ้นมา700จุดเลยนะหลังจากที่เฟดนะครับมีการประชุมเมื่อคืนตอนช่วง 1:30 นนะฮะเราดูภาพ day นิดนึง ภาพ day เนี่ยฉีกขึ้นมาละทะลุตัวแนวต้านตรงนี้ที่เราวางไว้นะฮะว่าเป็นเส้นสีชมพูนะส้มๆสีชมพูเนี่ย 34,300 เนี่ยฉีกขึ้นมาละเป็นแนวต้านที่horizontal ก่อนหน้านี้แล้วก็ตัว trend line เนี่ยก็เบรกขึ้นมาละนะครับดังนั้นยัง bullish อยู่นะในฝั่งของดาวโจนส์นะครับ NASDAQ ขึ้นมาเหมือนกันจ่อเหมือนกันจ่อ high เก่าแถวประมาณ 12,000 นะครับทองคำ อ่ะมา test EMA 12 แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาละนะครับก็ยัง strong อยู่นะในการเป็น up trend นะครับ strong กว่าในฝั่งของ BC นะฮะ BC นี่ยังอยู่แดนล่างเนาะในฝั่งของทองคำขึ้นมาอยู่แดนบนละนะฮะน้ำมันนะครับน้ำมันขึ้นมานิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับBC แล้วก็ในฝั่ง ETH เนี่ยน่าจะคล้ายๆกันนะครับน่าจะคล้ายๆกันก็ขึ้นมาในโซนเนี่ยที่เราวางไว้แต่ตรงเนี้ย ETH ขึ้นมาค่อนข้างเร็วไปหน่อยนะขึ้นเร็วไปหน่อยนะครับก็อาจจะถึงจุดละถึงจุดที่เราวางไว้น่าจะจบขาแล้วหรือเปล่านะครับในการทำขา2ทั้งนี้ถ้าเกิดราคามันแช่ๆแล้วก็มีการ rebound เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพอร์ตที่ทำการแข่งผมจะมีการเปิด short นะครับก็เดี๋ยวอัปเดตกันในกลุ่ม LINE แชทนะหรือในฝั่งของ Discord นะครับเพื่อนๆเข้าไปคุยกันแล้วกันนะฮะในฝั่งของ DXY นะครับดูนิดนึงนี้ว่าในภาพมันเนี่ยเป็นไงบ้าง นะครับในฝั่งของตัวค่าเงินดอลลาร์นะ dip ลงมา แท่งค่อนข้างยาวเลยหลังจากที่ถ้าเกิดเราดูในภาพดาวโจนส์เนี่ย เบรกขึ้นไปค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ก็เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มมันนะครับมันใหม่นะ ในฝั่ง DXY เนี่ย ผมมองว่าลงมาแถว EMA 12 เนี่ยน่าจะมีการ test แล้วน่าจะมีการดีดตัวกลับได้นะครับภาพ Day ดูซิเป็นยังไงบ้าง ภาพ Day เนี่ยยังไหลลงต่อนะแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีสัญญาณการทำ new low ต่อหรือเปล่าก็ รอดู RSI แล้วกันซึ่ง RSI เนี่ยยังบ่งบอกถึงการอ่อนแรงอยู่ นะครับส่วนตัวผมเนี่ย น่าสนใจที่จะกลับไปสะสมดอลลาร์ละช่วงนี้นะครับสะสมในภาพระยะสั้นๆ แล้วก็ไม่ควรหลุดแถวประมาณ 101 104 104แถวนี้นะครับก็น่าสนใจลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับเมื่อคืนเนี่ยมีเรื่องการประกาศตัวเลขนะ GDP นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Fed นี่ Fed Chair นะครับ พาเวลนะครับ speak เมื่อคืนตอนช่วงตี 1:30นะครับซึ่งส่งผลกระทบนะให้ดาวโจนส์บวกขึ้นไป700 จุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับ ในฝั่งของบ้านเราก่อนแล้วกัน ก็มีมตินะครับในการปรับขึ้นดอกนโยบายในการขึ้นเนี่ย 0.25% แล้วก็มีผลทันทีนะตรงนี้ก็ เมื่อวานนะที่เรามีการอัปเดตกันนะครับในไลฟ์ด้วยนะฮะว่าจาก 1% เนี่ยเป็น 1.25% ต่อปีละโดยมีผลทันทีเลยนะครับก็สำหรับคนที่มีการ กู้เงินนะครับในการ มาซื้อบ้านหรือว่ากู้เงินต่างๆเนี่ยดอกเบี้ยก็จะมีการปรับขึ้นหมดนะครับ คราวนี้ในฝั่งของเฟดเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่า พาเวลนะครับเขาพูดอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า ตัว เงินเฟ้อนะดูเหมือนจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะตอนนี้ drop มาที่ 7.7 ใช่ไหมล่าสุดนะครับประมาณ 7 เนาะแล้วก็เขาบอกว่า มีมตินะครับที่เขาคุยกันนะว่าจะมีการชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยจาก 4-5 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาปรับขึ้น 0.75 ทุกครั้งเลยใช่ไหมดีดดีดดีดขึ้นมาเพื่อเบรกตัวเงินเฟ้อนะครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าอาจจะแค่ 0.5 หรือว่าน้อยกว่านั้น นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะทำให้ตัวตลาดเนี่ยพุ่งเงินมาหมดเลยแต่ฝั่งของคริปโตนะครับในฝั่ง BTC เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างน้อยเพราะว่าน่าจะมีปัจจัยภายในเนี่ยที่ยังคุมอยู่แล้วก็ภาพกราฟเทคนิคเนี่ยที่ยังไม่ค่อยสวยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันในฝั่งของแซมแบงก์แมนฟรีนะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีนะครับในแบงก์เนี่ย 100,000 ดอล ซึ่งถ้าเก็บไปในคริปโตผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเขาไม่ได้อัปเดตมาแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีเงินเหลือเท่านี้ในบัญชีนะครับแล้วก็ผมเลยตีความนะว่าเฮ้ยไม่มีไม่หนีไม่จ่ายหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้เขาจะมีการออกไปพูดนะใน ตัวงานอันนึงงานอีเวนต์อันนึงนะครับเดี๋ยวน่าจะมีการอัปเดตกันว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะไปคุยเป็นออนไลน์เพราะว่าน่าจะไม่ไปออฟไลน์หรอกเพราะว่าเสี่ยงสำหรับตัวเขามากๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตกันแล้วกันแต่ส่วนตัวเนี่ยยังไม่สามารถสอดถอนได้เนาะในฝั่ง FTX นะฮะก็ ค่อนข้างตัดใจไปละ <laughs> นะครับตัดใจไปละนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่ง FTX Japan นิดนึงเขาบอกว่าเขามี roadmap นะเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนมี roadmap นะว่าจะทำการคืนเงินลูกค้านะครับซึ่งเขาคาดหวังว่าจะเริ่มขึ้นนะตั้งแต่ตอนช่วง มกราปีหน้า อันนี้ก็ต้องรอดู feedback กันแล้วกันว่าถ้าสมมุติFTX Japan เนี่ยมีการถอนได้มีการคืนเงินลูกค้าได้ ก็น่าจะส่งผลกับทาง ftx.com นะที่จะ เคลียร์เรื่องเงินให้กับลูกค้าได้บางส่วนนะผมว่านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันอ่ะ ขยับถัดมานะครับในฝั่ง Coinbase เนี่ยเขามีการ delist นะครับตัว wallet XRP นะครับ Bitcoin Cash Ethereum Classic เพราะว่าเขาบอกว่าคนใช้งานเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะครับเขาเลยทำการ delist อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวที่ส่งผลกระทบนะกับตัวเหรียญเพื่อนๆที่มีการเทรดกันอยู่หรือลงทุนเนี่ย ก็พยายามมอนิเตอร์กันแล้วกัน แล้วก็ วางความเสี่ยงจำกัดความเสี่ยงกันให้ดีนะครับวันนี้ก็มา sharing เนาะในฝั่งของข่าวนะครับในฝั่งของการประชุมเมื่อคืน แล้วก็ตัวเลข GDP ต่างๆ ที่มีการประกาศนะครับเมื่อคืนก็ส่งผลนะครับให้ตลาดดีดขึ้นมา 700 จุดนะในฝั่งของดาวโจนส์แล้วก็ในฝั่งเทคนิคด้วยที่มาอัปเดตกันหวังจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับและสรุปข่าวตรงนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Sam Bankman-Fried นะครับที่มาอัปเดตนะว่าเขามีเงินเนี่ยอยู่ในบัญชีแค่ 100,000 เหรียญนะครับอันนี้ในแบงค์ให้เขานะครับแต่ไม่รู้ในคริปโตเนี่ยเหลือเยอะขนาดไหนนะฮะแล้วเมื่อวานเนี่ยตลาดดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นมา 700 จุดนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการประชุมเสร็จนะครับแล้วก็มีการพูดถึงการชะลอการปรับขึ้นดอกด้วยนะครับน่าจะส่งผลดีๆนะกับตลาดทั้งฝั่งของดาวโจนส์แล้วก็เดี๋ยวบ้านเราเนี่ยที่กำลังจะเปิดกันนะครับในช่วง 10 โมงถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ traditional market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ